ความงดงามและสีฟ้าครามสะท้อนกับท้องฟ้าและก้อนเมฆของทะเลอันดามันยังเป็นที่ติดตรึงใจใครหลายๆคน เส้นทางภายใต้อุทยานธรณีโลกสตูลจะพานักท่องเที่ยวชื่นชมความงามของ Paleozoic To Recent Sea Trail หนึ่งในหกเส้นทางท่องเที่ยวผ่านทะเลอันดามันไปสู่เกาะตะรุเตาผ่านการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยา อุทยานแห่งชาติตะรุเตาเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของประเทศไทยมีชื่อเสียงทางด้านประวัติศาสตร์และความสวยงามของธรรมชาติ อีกทั้งยังได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียน และเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีโลกสตูล อ่าวพันเตมะละกา จุดแวะชมความสวยงามของชายหาด ก่อนไปต่อที่เกาะลีเป๊ะ อ่าวพันเตมะละกาเป็นชายหาดที่มีทิวสนเรียบไปตามชายฝั่งทะเล มีหาดทรายขาวสะอาด เหมาะแก่การพักผ่อน และยังเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อตะรุเตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญของผู้คนในพื้นที่ รวมทั้งยังมีพิพิธภัณฑ์ตะรุเตา ที่รวบรวมประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับสถานที่ที่เคยเป็นคุกขังนักโทษ บนเกาะตะรุเตา และหลักฐานทางธรณีวิทยา เผยให้เห็นแผ่นดินที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยบนเกาะตะรุเตาแห่งนี้ด้วย นักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการเหมารถนำเที่ยวของอุทยาน เพื่อไปยังจุดท่องเที่ยวต่างๆบนเกาะ หรือจะใช้บริการจักรยานก็ได้เช่นกัน เดินทางสู่อ่าวมอและ สัมผัสแผ่นดินที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ตามหลักฐานทางธรณีวิทยา โดยมีการพบซากดึกดำบรรพ์ไทรโลไบต์ชนิดใหม่ของโลก ในยุคแคมเบรียน อายุประมาณ ห้าร้อย ล้านปีก่อน อ่าวตาปูยักษ์ ความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยา เป็นเขาหินปูนในทะเล จุดเด่นของอ่าวตะโลวาว และยังเป็นพื้นที่เส้นทางศึกษาประวัติศาสตร์ที่เคยเป็นนรกกลางทะเลลึก คุกตะรุเตา สถานที่ตั้งนิคมฝึกอาชีพสำหรับนักโทษกักกัน และนักโทษอุกฉกรรจ์เป็นต้นกำเนิดพจนานุกรมหรือดิกชันนารี ส.เศรษฐบุตร ผลงานจากในคุกสู่ผู้อ่าน นักท่องเที่ยวจะได้เห็นซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างที่ยังคงหลงเหลืออยู่ จุดชมวิวผาโต๊ะบู สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หกสิบ เมตร อยู่ด้านหลังอาคารที่ทำการอุทยานแห่งชาติตะรุเตา เมื่อขึ้นไปผาโต๊ะบู จะเห็นวิวของหมู่เกาะมากมาย เช่นเกาะบุโหลน เกาะกลาง เกาะไข่ เกาะอาดัง เกาะราวี หมู่เกาะเพตรา และชายหาดอ่าวพันเตมะละกา และยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกจุดหนึ่ง โดยฤดูการท่องเที่ยวเปิดตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า พฤษภาคมของทุกปี ในเขตอุทยาน มีบ้านพักไว้บริการนักท่องเที่ยว ผู้สนใจสามารถติดต่อศูนย์บริการนักท่องเที่ยว หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติตะรุเตา เส้นทางท่องเที่ยว Paleozoic To Recent Trail หนึ่งในหกเส้นทางท่องเที่ยว เราทุกท่านมาสัมผัสความงดงามของทะเลอันดามัน และอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ผ่านการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยา ในอุทยานธรณีโลกสตูล